สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบวูฟเฟอร์มหากาฬในรถ TOYOTA ALPHARD Hybrid ครับ รุ่นนี้ต้องหกคูณเก้าเลยครับ กับเซตนี้ครับ สุดยอดวงเสียงใสหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ในรุ่น Tempo Ultra หกเก้าสอง MkII ครับ วูฟเฟอร์มหากาฬครับ แยกชิ้นคู่หน้าอย่างดีครับ และคู่หลังครับลำโพง หก นิ้วแยกชิ้น Morel ในรุ่น Maximo ครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ในรุ่น OCTA Core RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ และเพิ่มกำลังขยายด้วย power Alpha Acoustic ครับ เป็น plug and play ครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมมาเลยครับ สักครู่เดียว ครับแล้ว power amp ของเราก็จะเป็นเรื่องเป็นปลั๊กตรงรุ่นครับ เสียบสำเร็จรูปเลยครับ plug and play ครับ mini power amp ครับกำลังขับมาสูงถึง เจ็ดสิบห้า วัตต์คูณสี่ channel ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับแล้ววูฟเฟอร์มหากาฬของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มาพร้อมกับดัน ground zero ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับลำโพงหกนิ้วแยกชิ้น Morel Maximo ที่ประตูบานสไลด์หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำของเราครับ รุ่น OCTA Core RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ที วีออนไลน์หรือ Google Map ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีลิงก์ต่างๆรับชมมากมายครับ เดี๋ยวก็ไปชมกันครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ คันนี้มาพร้อมลำโพงหกคูณเก้าแยกชิ้น Morel ครับ รุ่น Tempo Ultra หกเก้าสอง MkII ครับ คมชัดทุกมิติครับ วูฟเฟอร์มหากาฬครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ เรายังมีระบบ พี ไอ พี ด้วยครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ ซ้ายดูหนังขวาแผนที่ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ สุดยอดมากๆครับ โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
I will make you see.